สวัสดีครับมึงจะเบียดกูทำไมเนี่ยมึงจะเบียดกูจะติดนี่เฮียนะไอ้สัส กูว่ามันเบียดมันชอบเบียดอะ <laughs> มันจะเบียดให้กูตกเหวเลยมั้ย ฮะ แบบ <laughs> โอ้ย
<laughs>
อะไรเข้าตา
ก็พี่คนนั้นไง
ใคร
เนี่ยพี่คนนั้นไงเข้าตา
คนไหน
หัวมันหน่อยอ่ะ
<laughs> มั่ว ไม่จริงเว้ย อย่าเลย มึงจะร้องหาพระแสงมึงเหรอ มึงโบกมือ
บายบาย
โบกมือ <laughs> ยังไงก็ <coughs> ไปก่อนนะคะ เพื่อนโบกละ บ๊ายบายหน่อย
กูถามจริงตอนมึงขายของกับแม่มึงถ่ายรูปปะวะ
บ๊ายบาย ไม่
ถ้ามันถ่ายคลิปปะ
ไม่
ทำไม